ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเรา
Good Night ฟังสบายสไตล์ Good Night ครับ
GoodNice Channel ฟังสบายสบายสไตล์ Good Night นะครับ
ครับผมวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเราออกเอาดอมา
ออกศึก
ออกศึกนี่มี พี่เข้าไปผมไม่ได้ไปด้วยเพราะว่า
คืองี้ครับ
ติดภารกิจกันคนละทาง
มีสปอนเซอร์
อ่า
โทรบอกว่า ไลน์บอกว่า เขามีปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิม
อ่า
แล้วก็ได้มีสัมผัสกับเจ้าแม่กวนอิมในนิมิตซึ่งบังเอิญคล้ายๆกับ
อ่า
ที่คุณนายเล่าให้ฟังไปแล้วจากที่
ใช่ครับ ใน
ขอพรเจ้าแม่กวนอิมให้สมหวัง
ใช่ใช่ครับเราคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งก็เลยพาไปแล้วก็ตอนนี้เราเป็นเขาเรียกอะไรฮะเป็นสิของชิ้นแรกที่สปอนเซอร์ให้มา
นะครับ แฟนค
เป็นแฟนคลับแฟนคลับเอาให้มา
ลับให้นายมาเห็นบอกว่านายชอบสีส้ม
เป็น ชอบสีส้มและเป็นคนชอบทานกาแฟ ก็เลยได้
ดื่มกาแฟ
นี่มาครับได้ดื่มกาแฟก็ได้แก้วกาแฟมา ถูกใจสีสันถูกใจครับ
ทำตกแตกอะไรแย่เลย
ไม่ได้เลยนะครับอันนี้ห่วงมาก
ไม่รู้ว่าชอบสีส้มเพราะว่าโอ่งลาดบุรีก็สีส้มไม่บอกโธ่
จริงๆใช่ อันใหญ่กว่านั้นไปนะอันนั้นใหญ่ไป
เอาเหรอแล้วดื่มกาแฟไม่แล้วไม่ง่วงทั้งวันเลยนะ
อันนั้นใหญ่ไป อันนั้นกินแล้วตายเลยตายเลยทีไม่รอดอันนั้นไม่น่าจะรอด
คืองี้ครับเราก็ได้สปอนเซอร์ให้ไปถ่ายที่ตำหนัก กวนอิม
อ่า
โชคชัย 4
ที่โชคชัยสี่ที่กรุงเทพนะครับ
ก็พอเขาโทรมาผมก็เลย รีบไปด่วนนี่ก็เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนเพราะว่ามีงานวันเกิดองค์เจ้าแม่กวนอิมวันที่16ที่ผ่านมาที่นั่นจัดงานยิ่งใหญ่เดี๋ยวก็
อ่า อ่า
ไปชมคลิปกันซึ่ง โอ้โหอลังการแพงรีบรีบเรียบสวยงามมาก
เต็มที่ว่าจัดเต็ม
ครับนะครับ
รู้ อะไรนะชุดใหญ่ไฟกระพริบทันที
แล้วพอดีก็แฟนคลับก็มาเจอที่ตำหนักเขาก็ฝากของมาให้นาย
ครับ ครับ
ส่วนของผมก็ได้ค่ารถค่าข้าว
นี่มีข้าวข้าว
ในการ แต่ว่าแบบโอ้ยคุณเลี้ยงข้าวเลยนะ
นะ
เลี้ยงอย่างดีเลยเลี้ยงอาหารญี่ปุ่น
ชิชาได้กินอาหารญี่ปุ่นด้วย
มาม่าไม่ช้า
ได้กินปลาได้กินปลาไหมเนี่ยได้กินปลาได้กินปลา
ได้กินปลาเขาพาไปกินอาหารญี่ปุ่นเข้าใจดีมากโอเคฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับ
โอเคครับ ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับพบกับGoodNice Channel สัญจรนะครับวันนี้ มีสปอนเซอร์มาให้ถ่ายที่ตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัย 4ที่กรุงเทพ ไนท์เลยไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าสปอนเซอร์เขาจะให้เราเห็นหน้าหรือเปล่า นะครับก็วันนี้ก็เลยมาถ่าย ให้เห็นอันนี้เป็นบรรยากาศ ในฝั่งของถ้ามาจากถนนลาดพร้าวเข้ามาก็จะมีตรงเนี้ยฝั่งซ้ายเป็นที่จอดรถอันนี้ก็กำหนดการนะครับ แล้วผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ ใกล้ๆมีการรันหมายเลข ไว้ที่ชุดไหว้ข้างหน้าจะมีการจองไว้แล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไร นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูชมรอบๆอันนี้เป็นบรรยากาศจากที่ถ้า เราวิ่งตามถนนมานะครับ ด้านนี้ขวามือเนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือมาจากซอยภาวนา วังหิน30นะครับ อันนี้เป็นรั้วกำแพงของโซนในฝั่ง ตรงข้าม ใช่ไหมกวนอิมพันมือนี่ผมชอบอันเนี้ย สูงลิบเลย กี่ชั้นยังไม่ได้นับเดี๋ยวนับให้นะครับ เปิดนมัสการ เจ้าแม่กวนอิมพันมือ เวลา 7 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา วันเสาร์เปิดถึง 3 ทุ่มนะครับ ข้างในก็ บรรยากาศงดงาม เราก็จะพาดูโดยรอบคร่าวๆ เราก็จะขึ้นทางด้านหน้าที่เขาขึ้นกันนะครับ โอ้ ตุ๊กตาจีนเยอะเลยเป็นรูปเทพเจ้าต่างๆแน่ๆก็คือองค์น่ะเจ้าพ่อกวนอูน่ะเห็นแล้วครับหนึ่งองค์ ก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ข้างบน อันนี้เหมือนเป็นหินอ่อนเลยนะครับ โอ้ หินอ่อนด้วยครับผมว่าใช่หินอ่อนนะ เขาใช้คำว่า สวนหิน ล้านล้านปี กี่ล้านก็ไม่รู้ครับล้านล้านปี โอ้แต่เป็นหินอ่อนครับ ใช่ไหมหินอ่อนหินทาสีหรือเปล่า มาดูกันใกล้ๆนะครับว่าหินอ่อนปะ ลายเป็นลายหินอ่อนนะครับเนื้อเป็นหินอ่อนเลย นะครับ ทางขึ้นสักการะ เดี๋ยวเราจะตัดทางขึ้นแล้วก็เดินขึ้นไปสักการะนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็ขึ้นมาในเก๋งนะครับ ก็จะมีอันนี้บรรยากาศด้านซ้าย มีลักษณะ เป็นทรงแปดเหลี่ยม มีเสียงกลองนะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบ ผมจะพาเดินขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็รายการ GoodNice Channel ก็พามาสัญจร อันนี้เป็น ชุดไหว้บูชานะครับ เจ้าแม่กวนอิมพันมือ เดี๋ยวเราเดินดูอะไรรอบๆ อันนี้ ในกลองมีอะไรครับ ในถังผมก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร ก็มี8ด้าน ก็มีระฆัง ผมว่าน่าจะมีทางขึ้นแต่เรายังหาทางขึ้นไม่เจอนะครับ เปิดเพลงเราจะโดนลิขสิทธิ์อีกไหมเนี่ย คราวนั้นก็ไปศาลเจ้าพ่อกวนอูก็โดนลิขสิทธิ์เพลงเฉยเลย ดีว่าเราไม่ได้ทำเพื่อการค้านะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆนะครับ เขาที่เห็นน่าจะมีกวนอิม4ด้าน นี้ก็เป็น น่าจะเป็นที่ เขียนชื่อนามสกุล ออกพระเงินพระทองนะครับเป็นการทำบุญนะครับ มีนางกวักให้ไหว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพระศิวลี ให้นมัสการให้สักการะ แล้วก็มีในหลวงของเรานะครับ นี่ก็เป็นขององค์จุฬาภรณ์นะครับจอปอ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ อันนี้ก็ ในหลวงรัชกาลที่10 เป็นบรรยากาศโดยรอบๆเงียบสงบ ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ด้านนอกบ้างนะครับ แต่ว่าก็มีเสียงนกร้อง เป็นบรรยากาศที่มี ไผ่พยายามรักษาความเป็นธรรมชาติอยู่ได้ค่อนข้างเยอะครับ น่ามากราบไหว้ครับโชคชัย 4แต่วันธรรมดาก็เช้าบ่ายก็น่าจะมีรถติดด้านนอก สะพานน้ำ วันนี้เดี๋ยวสักครู่สายๆก็คาดว่าน่าจะมีคนมาสักการะบูชาเยอะGoodNice Channel จะชอบมาพามาตอนเช้าๆมาก่อนที่เขาจะเริ่มพิธี เพื่อที่ ผู้ชมจะได้เห็น ซึ่งก็ตามเดิมครับเดี๋ยวGoodNice Channel ก็ทำบุญ ฝากกับ แฟนคลับที่มีชื่อส่งมาให้เรานะครับเราก็จะใส่ชื่อทำบุญไป วันนี้เราก็เดินมา ครบรอบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูหิน สักครู่นี้นะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบตรงนี้ก็มีแค่นี้ เดินตัด ข้ามตรงนี้ก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็น ชุดเครื่องไหว้นะครับก็จะมีผ้าสี่ผืน แล้วก็สร้อยสี่เส้นแล้วก็เทียนสี่กำยานสี่ก็จะไหว้ สี่ด้านมีที่วางกำยาน แล้วมีที่วางเทียนด้านหลัง แล้วก็จะมีที่ผูกผ้า เราก็จะผูกผ้าแล้วก็ไหว้ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ สวดมนต์ก่อนนะครับ ก็ขออำนวยพรแด่ แฟนคลับ เมจของ GoodNice Channel ทุกท่านนะครับ ขออวยพรให้มีโชคชัยความสุขความร่ำรวยกันครับ นี่นะครับก็จุดกำยานและ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะทำแบบเนี้ยสี่ด้านแต่ว่าคุณนายไม่ถนัดเดี๋ยวพุทธขอ ทำคนเดียวก่อนนะครับ นะครับก็ เราก็ ถวายผ้าแพรถวายผ้า ให้กับองค์กวนอิมพันมือนะครับ ครับก็มาถึง ลูกกลองตัวนี้นะครับหรือว่าถังน้ำหรือถังอะไรก็แล้วแต่ผมรู้ละว่าเขาเอาไปทำอะไร เขาเอาไปหมุนครับ เดี๋ยวก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาแต่ว่าไม่รู้หมุนแล้วได้อะไรนะครับหมุนแบบนี้ครับ ติ้วติ้วติ้ว ก็จะเลยให้หมุน รอบๆนะครับแล้วก็หมุนให้ดูอันหนึ่งก็พอนะครับ